ดูออก นี่
ไฟช็อตบ่
ช็อตเบิดปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟอยู่นี่ตัวนี้มันอยู่พื้นตีนอันนี้ตัวนี้
ไฟช็อตมันโอ้มันยังดังเจ็ดเจ็ดวันนี่
มันแตก
เนาะ
มันเป็นน้ำปักตัวนี้แหละ
มันดังเจ็ดเจ็ดวันเป็นฟักตัวนี้
วานนี้อายจนตื่นอายเสียบโทรศัพท์
ปอกหรือว่า
ช็อตบ่ใช่
ใหม่มาแล้วที่
จุดขาด
ใหม่เบิดแล้วนี่หมุนเบิด
บ่บ่ บ่บ่บ่ซื้อมาใส่เด้อรุ่นนี้บัด ซื้อรุ่นใหม่แล้ว
อืม
บ่ได้ สำเขาซื้อสายขาวต่อ
เจ้าไปอันเฮ็ด ไปตีนเต็งหูมันบ่
เนี่ยเขานอนอยู่นี่เขาชาร์จมือมันแตกเรียนแตกเป็นแสงคือดอก
ว่านี่มันก็แตกเท่านึงในตัวนี้นะตอนข่อยเสียบโทรศัพท์มาข่อยจนเปลี่ยน
เหี่ยมเข้าปุ๊บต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 บโดดประตู <laughs> ปลุกเลยล่ะเตะ
นั่นนี่ก็ก็ส่งไอ้น้องเพิ่น
เดียนบ่ใหม่พัดลม พัดลมบ่ได้เสียบหูมันบ่
บ่เลย
อืม
แม่งคือว่าลำไม่ใช้โทรศัพท์ก็ มันจะย่านมึงในห้องบูบู โทรศัพท์อัน กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะเพียงเนาะ เบิดสมองสบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงพบพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อยเพียงเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย จังไดก็มาเบิ่งมาชมนำกันหรือว่ามาอัปเดต เวียกงานน้องๆอ่า ทาสีหัวทาสีกำแพงเนาะเพียงเนาะทางบ้านทางเรือนของน้องจ้อย ฮ้อนพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็คือว่าหั่นแหละ ฮ้อนแต่เช้ามาสายนี่พี่น้องเนาะก็เลยแข่งแดดมา อ่าเด้อพี่น้องเอ้ย สงัดแห้งก็ดีมื้อนี้ฮ้อนบ่ลม เพื่อฮ้อนรอบบ่ายนี่แฮงสิฮ้อนกว่าเมื่อวานนี้ นี่ก็ยังอันนั้น อย่างไรก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามาติดตาม คอยกดไลค์กดแชร์เนาะเพียงเนาะ คอยให้กำลังใจทุกๆคลิปเสมอมาให้ได้พี่น้องเลย ฝากความห่วงใยคิดฮอดคิดถึงเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จังใดก็มาเบิ่งมาชมนำกัน เพราะว่า คือเวียงเงินในอัปเดตไปนะพี่น้อง วานนี้เนาะ เลย เดี๋ยวไปทายพ่อแม่เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะคือเพิ่นน้องๆเพิ่นกำลังทาสี เบิ่งเลยพี่น้อง อ่ะสบายดีเด้อเนาะ
โดย
หากระทาบ่
ฮะ
หากระทานี่
โดย
ถ้ามันมันแห้งได้จังมาลำอีก ทาตัวนั้นก่อน ถ้ามันแห้งมันแห้งกะมันแห้งได้จังลำอีกทาด้วยหัวบัวก็เอาอันแปรงบ่ได้จังเอาแปรงเก็บเอาก็ได้หัวบัว
โดย
กิ่งตัวใดมันนั่นน่ะ ให้มันอันนั้นกะคักจัง ถ้ามันเหี่ยมันมันย่อยบางเนี่ยมันย่อยไปน้ำพื้น ให้กลัวขี้นกกังแก มันแห้งมันเสด็จกะคักกูจังนะ เอามาทาเอาหาแนวมาหอง ถ้ามันแห้งเดี๋ยวเราจึงไปเติมอีก
ไฟช็อตเฮาเมื่อคืน
ไฟใช่ใช่
ไฟไปออกไฟอันนั้นนะ
ฮะ
ไฟในเฮือนนะมันบ่ตัดเฉย
มันบ่ตัด
เลย แตกเด้ไฟวุ่นลุกวุ่นวุ่น
มันเจ้าไปเฮ็ดในไรจังให้ไฟ
เช็ดยังนอน นอนกับปลุกน้องฉลาดต้นประตูมุนเบิดโอเข่าเอา
ฮะ
ปลุกน้องฉลาดเมื่อคืนนี่เบิ่งเบิดกลุ่มกลุ่มอยู่
น้ำปักนะ
เลยนะปักกันในกระดานกระดานห้องนอน ดำเบิด
มันเป็นนั่นน้ำนี่เพราะมันคืออัน ไฟดอกไฟมันคือเสียไวเนาะ
ใส่ประตูออก อืม
ไฟช็อตบ่
ช็อตเบิดปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟอยู่นี่ตัวนี้มันอยู่พื้นตีนอันนี้ตัวนี้
ไฟช็อตมันโอ้มันยังดังเจ็ดเจ็ดวันนี่
มันแตก
เนาะ
มันเป็นน้ำปักตัวนี้แหละ
มันดังเจ็ดเจ็ดวันเป็นฟักตัวนี้
วานนี้ไอจนตื่นไอเสียบโทรศัพท์
ปอกหรือว่า
ช็อตบ่ใช่
ใหม่มาแล้วที่
ก็จะขาด
ใหม่เบิดแล้วนี่หมุนเบิด
บ่บ่ บ่บ่บ่ซื้อมาใส่เด้อรุ่นนี้ปัก มันซื้อรุ่นใหม่แล้ว
อืม
บ่ได้ สำเขาซื้อสายขาด
เจ้าไปอันเฮ็ด ไปตีนเต็งหูมันบ่
เนื้อเขานอนอยู่นี่เอาชาของมือมันแตกเรียนแตกเป็นแสงคือดอก
ว่านี่มันก็แตกเท่านึงในตัวนี้นะตอนข่อยเสียบโทรศัพท์มาข่อยจนเปลี่ยน
เหี่ยมใครปุ๊บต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 บโดดประตู <laughs> ปุ๊บเลยล่ะเตะ
นั่นนี่ก็ก็ส่งไอ้น้องเพิ่น
นี่มันบ่ใหม่พัดลม พัดลมบ่ได้เสียบหูมันบ่
บ่เลย
อืม
แม่งคือว่าลำไม่ใช้โทรศัพท์ก็ มันจะย่านมึงในห้องบูบู โทรศัพท์อัน
ไปของโนลามา
ใช้โทรศัพท์ช่องมา
ของสร้าง
ตกใจจะเช็ดอะไรอย่างเงี้ย มันแจกทางออก
เงินสิขาดคุบเป็นหยังคือ
หรอก
มันคือมันคือบ่ตัดว่ะ
บ่ เขาบีบลั่นลั่นตลอดเขาบ่ได้บ่ตัด
เขาต่อไฟบ่อันนั้นบ่ ไฟคือว่าฟานอยู่เนาะ
บ่คือคือมันบ่ผ่านบ่ผ่านก็สิขัดบ่
ฟาน
บ่ได้ตัวตัวนี้มาแก้เบิ่ง
บ่ได้แก้เบิ่งตัวนี้เนาะ
มันเถื่อเถื่อเขา
มันบ่ได้
คือเพิ่นลงลงตัวผ่านสิขัดก็บ่ลั่นตรงนี้นะ
ว่าติช่างไฟก็เฮ็ดห่วยปานนั้นบ่
ดูยันว่าลงลงลาย เดี๋ยวกดกดตรงนั้น
ไปมันเป็นแสงมันหอบเบิ่งขันกุ้ง
ว่ามันอยากเป็นแต่ว่าอันนี้แล้วปลั๊กตัวนั้น ตัวนายเสียบโทรศัพท์มันก็แตกหยาบขึ้นมาแล้ว ในปลั๊กมัน
ไปเอาเอาตัววินมังดูวินอยู่ในบ่บ่รถรถคันสีเขียวนะคันสีกวดเป็นกระดาน
เสียบ
เขาไปตัวผ่านมั้ง
เพราะว่า ปลั๊กเสียบมันไปอันแจนน้ำยันยางถึกมันเนี่ยบ่จะเพราะว่า จ่อยเก็บมาแต่หนองภูมิวาน
บ่แล้วเสียบ
โกน
บ่ถือดอกนั้น มันเฮาใส่ไฟหลายปักเสียบหลายก็ บ่รถตัวนี้ได้ใจ บ่รถตัวคันสีสีผ้านี่ คันสีผ้านี่
เขาคือลองอยู่มัน เก่าขันผ้าแตกซื่อมันก็ยังตัดได้นี่ ห้องเฮือนเฮือนเฮาก็รุ่นนี้นะเฮือน น้ำเฮือน ใช้มาสองสามปีเลย
ต้องผ่านผ่านที่คัดแล้วเนาะ
ใช้ใหญ่เขาก็คือผ่านลงมาหันอยู่
เนาะ โอ้โหโบราณเขา
ไปแล้วจะห่อนกระดาษว่าสิตั้งไว้ทางมาเพียง
คำไฟตรงนะมันสิหงตัวแรงฮะ ไฟตรง ตัวนี้แค่พ่วงนี่ซื้อ
มันโตลงจากข้างหน้าตัวใดกัน บริโตบริโตซ้ายอยู่นั่นนะ
ตัวนี้แค่พ่วงเขาข้างหน้าพ่วงดอกพื้นดอกไฟซื้อตัวนี้
ตัวผ่านมาตัวมันอะไรเนาะบริโภคโบราณ แข็งเลยบ่
เนาะกดมันก็ยังนั่นเด้อคำโตมันนั่นน่ะกดมันก็ซื่อๆอยู่แล้วตัวมันตาย
เออ
มันห้องผลิตจ้ะแต่เก่า นี่มันมันสอดแต่มันบ่ได้สอดมันบ่ได้แล่นเข้าหูไฟ มันบ่ได้แล่นขึ้นมาพี่ ทำแล่นขึ้นมาพี่มันใหม่มาฟิวตัวนี้ฮะ ฟิวตัวนี้ก็ยังนั่นโลดมันใส่ห้องบ่ได้ผู้ตัวนี้นะ
สายไฟขาดก่อน
เดี๋ยวไป
สายไฟขาดก่อน เนาะ อย่าสอดอย่าสอดสายไฟขาดก่อน
อยากออกทางนี้ไฟช็อต <laughs> ใช่ ออกเออเออโดด
แม่คงหลอกไฟบ่มีตัวขาดจักหลอกบ่
อืม เปิดเลย เนาะ
เปลี่ยนรางเลยดิ เปลี่ยนทางรางเลย
เวลานั้นเราเอาชื่อมาแล้วตัวใดมันนั่นน่ะเปลี่ยนออกล้างมันเราบ่ต้องแบบว่าเรามักง่ายมุนเปลี่ยนตลอดมันน่ะคเดียวมันก็ขาดคือเก่า
จะได้ไม่ช็อตอยู่แล้วเนาะ
แม่นมันเป็นน้ำอันนั้นมัน นะเฮาว่าสินอนตอนค่ำตอนคืนน่ะบ่ให้ประมาทตีนมันยังระวังปักพื้นปักไผ มันเป็นอย่างมันโด มันบ่ได้อันนั้นได้เนาะ
เออ
แต่ว่ามันบ่ บ่ได้เชื่อกับมันได้ฟืนไฟเสตอเกติก็สิแล้ว
โอ้ยมีสติบ่ยากดอก
อืม
เฮ็ดได้เนาะ
มันบ่ได้นั่นได้ เขาก็ร้องอยู่ได้มื้อนั้น
เออเขาเขาเขาก็ลองอยู่กันสดเนาะ
เออ แม่ แบบไฟอันนี้มันมันแบบไฟมันปกติแหละมันแค่ สายน้ำสายมันน่ะมันขาดน้ำตัวนั้นมันไฟมันหยาไปตัวนั้นมันก็บ่มันมันบ่ได้มาฮอดพี่
แม่
อ่ามันมันช็อตแต่หมุงกับสายกับปลั๊กหั่นน่ะสิเพราะมันอยากช็อตแต่เมื่อวานนี่แล้ว ทำแบบมันช็อตแห้งแบบมันแล่นไปตามสายใหญ่นี่ มันสิตัดตรงนี้
แม่น
ถือผ้าน้ำเด้อน้องจ้อยเด้อครับมันอันติดนะแม่นเอาผ้าเช็ดน้องรถครับมันติดเล็กนะ ทามันมันแห้งนะ ถ้ามันแห้งนะจากนั้นพุ่นน่ะหมวกน้ำหัวพุ่นน่ะ
ลายเอ๊ะ
ชุกไปน้ำในห้องนะ
หมวกหมวกก็มีเด้อ หมวกปุ๊บมีอยู่เด้อ เดินมา
ฮะ
เดินมา
ยังบ่เห็นนะ
ว่าบ่ได้ช่วยทุกคน
เชิงเพิ่น
ว่า
เตียงก็บ่ได้เข้ามาเลยเตียงเมื่อวานนี่เนาะ
บ่ได้เข้านั้นไปหาเพิ่นบ่ทันมาแต่นา
อืมหักแล้วแหละ
แล้วละ แต่เรียบร้อย
โตอยู่พื้นมันอันนั้นมันบ่ได้จังเอาแป้งน้อยเก็บเอา เดี๋ยวได้มันนั่น ถ้ามันจะมือว่ามันเป็นรางเป็นจุดเป็นจุดบัดเจ้าลงสีนะมันก็เป็นรางคือเจ้าทาตัวนี้แหละคำเจ้าทาบ่เกี่ยง หมวกของไผใส่น้ำหัวผู้
หมวกซุเบิ่นนะ
ของจ้อยบ่ ฮะ
หมวกซุเบิ่นละ
พุ่นน่ะอยู่ลาหัวพุ่นน่ะ มันแม่ไปเอามาใส่ มันฮ้อนแดด แดดซ้ำมันนี่เพื่อฮ้อนรอบบ่ายในแห่งกี่กว่านี้
ไปท่าไปท่าไปท่าท่าจะไปก่อน ท่าจะไปจะพาผมไปเวียกนั่น ยันอายันอาเป็นท่าท่าเป็นยันอาเป็นว่าท่าอยู่ไว้กิน
อืมไปหน้าพุ่นบ่
ไปแล้วไปหา
สิไปหน้าพุ่นบ่ ออกไปหน้าเด้อ
ไปหาไปหาเพิ่นออกไปนาเลย
อืม
ไปบอกกันบอก มามาบอกเบิ้ง เบิ้งเบิ้งไปสิพาออกไปเบิ้ง
อืมอืมอืม
ที่ตะกี้เพิ่นว่าอยากไปเสียหญ้ามัน ว่าไปเสียเสียหญ้ารับจ้างเลยโอ้อยู่ก่อนมื้อนี้ว่ะ ตาเวีย
บ้านนี้เราไปใช้หาหน่อไม้บ่
หาไม้
เออ
มาจนค่ำ
เอาถ่ากับคำมาซื้อเนาะ
เดี๋ยว
เอาถ่ากับคำซื้อหวานบ่ถ่านี้
ไปเพิ่นก็ไปตะกี้กี้เพิ่นก็ ก็เว้าอยากปฏิเสธนั่นแหละเลยเว้าเรื่อง ลูกลูกหลาน เพิ่นว่าย้านหลานหลานหลานลืมเพิ่นเพิ่นว่า
อืม
ย้านหลานบ่บ่นับถืออา
อืมอืม
เพิ่นว่าหลานนับถืออาก็สิมีแบ่งอยู่เพิ่นว่า
อืม
สิแบ่งให้ น้อยหลายบ่จักว่าหาให้ คนแนวของพ่อของพ่อเราก็มีแต่นาให้เดียวเดียวเนาะแต่เขาก็
อืม
เขาแนวเพิ่นขายเนี่ย
ขายได้เลยดิ
ขายได้เลย แล้วแต่นา ให้หนึ่งให้เดียวแหละ
อืม
ให้บ่เราขุดดำมาแล้ว
ตัวอันเพิ่นว่าลักๆแล้วนะบ่ อืมตัวอันว่าอันสิบสองให้ได้จ้ะ
ส่งให้กันเขาแนวขายเท่านึงแล้วเขาจะสิไปแบ่งปันให้อยู่ว่าจะ ให้ได้ซำใดล่ะ
<laughs> จักกี่จักจังให้ติ
เลย เขาแนวเราขายเราบ่
เฮาก็บ่จักนำเราเนาะคือจ้อยเว้านะ ปะ เจอนี่ไปกลับเมื่ออีก ขายอีกปะเจอนี่ไปกลับเมื่ออีกขายอีกเนาะ มันบ่จักแล้วจักเทื่อ หากบ่ได้โตกันบ่ดู
โตกัน
ฮะ
โตโตกันอยู่
โตกับไฮใหญ่นะ
แม่
เออ
โตขึ้นขึ้นมาเทิงๆเลยเด้
อืม
ให้หน่อยหน่อยเทิงๆเลยโตกันเลย
อืม ไปเบิ่งเนาะ
ไปเบิ่ง
อืม น้ำก็วันจันทร์ลุงไง ยังบ่ว่างยังสามคิวสี่คิว เขาเอาผู้อื่นบัดย่านเขาเฮ็ดคือเฮาเว้านะ อันนี้มีแต่ว่า เราเจาะเลยเฮาซื้อโทรมา หาเราลงเลย มันยังหลาย <laughs> ไปยังหวานนี่ฮะ <laughs> มาเอาข้าวกิน
อีกการหนึ่งอีกการหนึ่งเขาเนาะ
<laughs> เริ่มออกลายแล้วหมอนี่กันเนาะ เริ่มออกลายแล้ววัน <laughs> ธรรมดาแล้ววัน คนบ่ปากในแห้งนักเนาะคนบ่ปากเนาะ
โอ้โหโอ้ปล่อยไปแล้วเนาะ
โอ้
ปล่อยตัวเนื้อแรงยอกอยู่เนาะ
<laughs> เออจำพอจังว่าตีกันก็พอมื้อน่ะเนาะ
แม่น
ถ้าป้ามันแห้งแล้วจังทาอีกน้องจ้อย ให้มันแห้งแล้วเราจังลำอีก
จะสาดดินบ่
มันแห้งมันหยังนะเราลำอีก ห้องตัวนี้มันยังอยากล่างเป็นจุดอยู่ห้องนี่ห้องเด็กนี่ ถ้ามันเกลี่ยงเลยมันมัน
ประหลาด ว่าประหลาดลงแม่งเนาะ
อ่ะ
ประหลาดกับลงนั่นนี่เจ็บใจ
นะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนถ้าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายเดี๋ยวเราจะออกไปเบิ่ง อ่าที่นาของน้องจ้อยเนาะเพียงเนาะ คุณแนะพี่น้องเอ้ย จังไดก็ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเนาะ